สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ นี้ คุณพ่อทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมา ฟังเสียงอ้อนของพี่เป๊ปซี่กัน
อ๋อวันนี้เรามีตัวล่อมาให้พี่เป๊ปซี่ด้วยนะคะ เป็นทานตะวัน
นี่ครับทานตะวันนะครับจะหมดแล้วครับเหลือนิดเดียวครับ น้องน่ารักนะ น้องน่ารัก
ค่ะ
กำสักกำหนึ่ง กำไว้กำหนึ่งนะ แล้วยืนเฉยๆนะ แล้วเราจะมาเดี๋ยวก่อนรอให้เขาเคี้ยวหญ้าก่อน รอให้เขาเคี้ยวหญ้าก่อน เขาจะอ้อนยังไงนะครับเสียงอ้อนยังไงน้องน่ารักถอยออกมาอีกนิดนึง
เคี้ยวหญ้าให้เสร็จก่อน
แล้วก็ยืนสูง
แต่เราต้องเคี้ยวหญ้า
เขายังเคี้ยวหญ้าอยู่ ยังไม่ได้ยินเสียงอ้อนนั่นเอง เรามาฟังเสียงอ้อนของพี่เป๊ปซี่กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เสียงจะหนักแน่นไหมเสียงจะดังกังวานไหม
<laughs>
ใช่ไหมน้องน่ารัก
เสียงจะเหมือนตอนที่ร้องกินหญ้าหรือเปล่า
ใช่ครับ ตอนนี้ยังเคี้ยวอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอเคี้ยวหมดก่อน ครับก็ตอนนี้ก็เคี้ยวหมดแล้วนะครับอ่ะน้องน่ารักยื่นให้พี่เป๊ปซี่ เดี๋ยวให้เขาอ้อนก่อนนะ อ้อนก่อน อ้อนเสียงเบาๆนะเสียงเบาๆอ่ะอย่า
<laughs>
อ้อนอ่ะอ้อนยังไง อ้อนยังไง
จะได้ยินไหมเนาะ
อ้อนยังไง อ้อนยังไงอ้อนก่อน อ้อนก่อนพี่เป๊ปซี่ อ้อนก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่อยๆอ่ะเสียงเบาๆนิ่มๆมาแบบ คนได้ยินต้องอยากให้เลยอ่ะ เสียงเบาอู้อู้อย่างนี้นะ อู้อู้อย่างนี้นะ อู้อู้นะ หีไอ้บุ เรามาฟังกันดูครับ โอ้ เออ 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 <laughs> เสียงแบบนี้เลยน้องน่ารักนะ
ใช่
เสียงอ้อนเสียงนี้นะครับ
เสียงสอง
ถ้าเสียง
น่ารักปุ๊กปิ๊กเลย
เสียงอย่างนี้น่ารักปุ๊กปิ๊กเลยเหรอ
ใช่
นายอ้อนยังไง เดี๋ยวยืนก่อน
<laughs> อ่อนยังไงพี่เป๊ปซี่
เดี๋ยวเขาอ้อนเอง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ้อนก่อน โอ้เคี้ยวยากอ่ะ อ้อนก่อน อ้อนก่อน อ้อนยังไง เออ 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 เออเสียงนี่ แบบนี้เหรอ เสียงนี่สถานเลยเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับมาฟังใหม่ ถ้าลองโอ๊กนี่ไม่ได้หนูหู
<laughs> ต้องลองเสียงอ้อน
เออไม่น่ารักเลยอ่ะมองแล้วมันน่ารักเลย ไงลองไหม อ้อน เออ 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 <laughs> ไงน้องน่ารักลองทำดูสิ
ชอบความ
สั่งว่าอ้อน จับ อ้อน พูดว่า
อ้อนก่อนพี่เปซี่ อ้อนก่อน
อ้อน เฮ้ยไม่เอาเสียงนี้นะไม่เอาเสียงนี้รำคาญมากกว่านะเสียงนี้เนี่ย
อย่างนี้รำคาญแล้ว
ไหนอ้อน อ้อน อ้อนยังไงอ้อน อ้อนก่อน
กินเองแล้วนะ
อ้อน ตบมือแล้วตบมือแล้วอ้อนยังไงอ้อน อ้อน อ้อนก่อน
อ้อนก่อน
เขาไม่อ้อนน้องน่ารักเลยอ่ะน้องน่ารักให้กินบ่อยมั้งเดี๋ยวพอลองดูฮ่า อ้อนก่อน อ้อนยังไง อ้อนก่อน แบบซี่ ไม่เอาเสียงนี้ เสียงนี้มันไม่ดังโอ้เสียงนี้มันดัง <laughs> อ่ะอ้อนก่อน อ้อนให้ FC ดูก่อนเร็ว อ้อนก่อน อ้อนยังไงเออ เออ เออ เออ
ชอบความที่ว่าหยิกงวงด้วย
เหรอ อ่ะ วันนี้ก็ให้เป๊ปซี่อ้อนแล้วก็มาดูพี่เป๊ปซี่เดินเจ็บขาเป็นยังไงเนาะ สเต็ปเจ็บขาพี่เป๊ปซี่แบบใหม่นะ โอเคนะครับ
ไม่ใช่แบบเดิม โอเค
เจ็บขา ขาหน้า
สเต็ปเจ็บขาใหม่ของพี่เป๊ปซี่นะคะ
สูง ขาใหม่ สูงยกขา
จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
ยกขา เดิน
ยังไงครับยังไง
เดินยกขาเดินเดินไป ยกขาเดิน เดินยกขา
<laughs> อะไรเนี่ย
มา
ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวเลยน้องรักมา เดินมา พี่เป๊ปซี่ทำอะไรนี่
<laughs> ไม่ไหวเลย
เล่นเลยนะพี่เป๊ปซี่นี่แกล้งเลยนะนี่
<laughs>
มา เอาไหมเอาไหมเอาไหม ของกินเรื่องใหญ่เลยนะ
เอาใหม่นะคะเอาใหม่
ยกขาเดินตามขา ตามขาเดินตามขาหน้ายกขาดู ยกขา ยก
<laughs>
เอา เดิน
อ่ะขาหลังนะคะขาหลัง
เดินไป
<laughs>
เดินไป เดินไป
เปลี่ยนขานี่เอง เป็นการ เจ็บขาสไตล์ใหม่แบบ เจ็บขาจากข้างหลังนะ <laughs> เก็บข้างหลัง
เอ็นข้างหลังละ อ่ะขาหน้าไอ้บุญสูงยกขาหน้าขาหน้าทำได้ไหมนี่
แล้วเราเปลี่ยนมาเป็นขาหน้าบ้าง
สูง ยกขาหน้ายกขายกขายก สูงเดินไป ฮึบ เดินไป ฮึบเดินไป ฮึบเดินไป เดินไป
เอ้ย
เฮ้ เดินไป
ไขมันกระจาย
เดินไป เดิน ที่ขาดไม่ได้ฮ่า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 
ขาดของกินไม่ได้เลยนะเนี่ย
ฮ่าฮ่ามา
มีรางวัลตอบแทนเป็นอ้อยนะคะ <laughs>
มานี่มา เดี๋ยวจะถ้าอยากให้เขาทำดีๆต้องมีของหวานๆให้เขากิน
ต้องมีของล่อ
ต้องมีของล่อ
ซึ่งของล่อของคุณพ่อก็คือกล้วยนั่นเอง
เป็นไปเบน เราดูการเก็บ ข้างหลังบ้างจะเป็นยังไงเนาะ อันดับแรก ให้เขาดมก่อนนี่กล้วยนะพี่ซี่นะ
กล้วย <laughs> ดมให้ดูว่าเป็นกล้วย
เวียนไป เวียนไปบนสูง บนดีๆขาหลัง ขาหลังมวย ขาหลังยกไปเดินเดินไป
ขาหลังนะคะ
เฮ้ย เดินไป
<laughs>
เฮ้ย เดินไปเฮ้ยขาหลัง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 เดินไป เฮ้ยเดินไป
อุ้ย
ขาหลังขาหลังขาหลัง
<laughs> หัวจะทิ่มไหมเนี่ย <laughs>
ขาหลังมาขาหลัง ดิ
หัวจะทิ่มไหมเนี่ย มาฝั่งนี้กันบ้าง
อ่ะน้องรักไปยืนทางนู้นทีนี้
โอเค เปลี่ยนที่ยืน <laughs>
เต็ม ฮะ
คุณพ่อต้องเจ็บด้วยคุณแม่บอก
อ่ะบุญสูง อ่ะเดินไปขาหลังขาหลังขาหลังยกขาหลังขาหลัง ขาหลังเดิน เดินไป เดินไปเดินไป เดินไป เดินไป
<laughs> ปุกปิกจริงๆ
พอแล้วเนาะ
<laughs> น่ารักปุกปิกไขมันกระจายเลย
วันนี้ลงกี่คลิปวันนี้นี่
วันนี้ไม่
คลิปเดียววันนี้
<laughs>
จะไลฟ์สดให้ FC ชม
แล้ววันนี้จะไลฟ์สดให้ FC ได้ชมนะคะ
เอาบนสูงเร็วๆยกหัว ยกหัว ยก เฮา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  บนสูงเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยเต้นเฮาถอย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 กลับแล้วกลับแล้วกลับ
ลืมแล้ว
ก็ยกเต้นเลยเต้นยกขาเฮาถอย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 กลับแล้วกลับแล้ว เดี๋ยวได้จูนสมองแป๊บนึง
ลืมแล้ว
เอาบนสูง เต้นเต้นยก ยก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 ขา ยกขา ยกขา
อันนี้ท่าเตะฝุ่นเลย
อ่ะเฮานี่เฮากระตึบกระตึบเฮาเดินหน้าไป เดินหน้าเฮานี่เฮายกหัว
ต้องสะบัดนะท่านี้
ยกหัว เฮาถอยถอยถอย
ฝุ่นกระจาย
ยก หัว เกิดวงแล้ว
จูนสมองก่อน <chuckles>
อ่ะยก ตุ้ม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 ยกมันเอาขานี่ขานี่กระทืบขาตุ้ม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 
<laughs> ยกขา อันนี้จะไม่ย่ำแมงดานะคะจะเป็นยกขาแล้วก็โยกหัวแทน เห็นอ้อยเข้าหาอ้อยอย่างเดียวเลย
นี่เราจะไปเดินไหมนี่ ไหนน้องแตงโมครับน้องแตงโมมาซ้อมหน่อยครับ
นู่นน้องแตงโมอยู่นู่นเลย
นี่ก็คลิปเดียวเนาะ
ใช่
มานี่มา
ไปไหน
มานี่มาถอยมา เอาไปขาหลังดูอีกสักทีดิ เดินขาหลังหน่อยสิ ทางนี้ลูกทางนี้ เรียน มา เอานี่
อีกสักรอบนะคะ ก่อนปิดคลิปก็
อีกสักรอบ
สักหน่อย
เดินไป ขาหลัง เดินไป เฮ้ย เดินไป เฮ้ย เดินไปเฮ้ย เดินไปเฮ้ยเอา
<laughs>
มาจะไปไหนมานี่
คุณพ่อมานี่มาปิดคลิป
มาปิดคลิปก่อนเร็วมา โอเคนะครับวันนี้ก็เล่นๆกับพี่เป๊ปซี่นะครับ เรียกรอยยิ้มจาก FC การเจ็บขาขาหน้าขาหลัง
<chuckles> เจ็บ
มาเป็นยังไง
ทุกขา
มาเล่น ปิดเลยแล้ว
ปิดเลย
เอานี่ปิดเลยค่ะน้องน่ารัก
เอาคุณพ่อไม่พูดเหรอ
น้องน่ารักพูด
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
สวย เลี้ยง เสียงแล้วเปลี่ยนเสียงแล้ว FC เรา